ข้ามไปดูความคืบหน้าการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง
ครับ
สี่ เส้นทางกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นแผนปฏิบัติการระยะเร่งด่วนของปีนี้ เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ บอกว่าอาจต้องมีการเลื่อนก่อสร้างไปก่อน ซึ่งจะเสนอในที่ประชุมของครม.วันนี้ล่ะค่ะ ซึ่งโครงการรถไฟความเร็วสูง สี่ เส้นทางก็จะมีเส้นทางกรุงเทพนครราชสีมา เส้นทางกรุงเทพพิษณุโลก เส้นทางกรุงเทพและระยอง และเส้นทางที่สี่ก็คือเส้นทางกรุงเทพและหัวหินค่ะ
ครับก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปก่อนนะครับไปเป็นปีหน้านะครับส่วนการประชุมครม.วันนี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมนะครับก็จะเสนอโครงการรถไฟทางคู่สามเส้นทางด้วยกันนะครับก็จะให้ครม.เห็นชอบและน่าจะเปิดประมูลในปีนี้ก็มีโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรวงเงินลงทุนประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทช่วงนครปฐมหัวหินนะครับระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรแล้วก็ช่วงหัวหินประจวบคีรีขันธ์ระยะทางเก้าสิบกิโลเมตรนะครับก็จะนำเสนอที่ประชุมครม.คุณอาคมนะครับพูดถึงโครงการก่อสร้างนะครับในระบบคมนาคมขนส่งนะครับที่น่าจะก่อสร้างทันปลายปีนี้นะครับก็อย่างเช่นโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะนะครับก็มีวงเงินลงทุนเนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งพัน ล้านบาทรวมถึงโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินช่วงบางแคพุทธมณฑลและก็โครงการส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์ช่วงพญาไทบางซื่อดอนเมืองครับ
ค่ะ